ในฤดูหนาวปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นักศึกษาจากสถาบันเทคนิคอูราลจำนวน สิบ คน นำโดยชายหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีชื่อว่า อิกอร์ Dyatlov ตั้งเป้าจะเดินทางพิชิตยอดเขา แต่การเดินทางนั้นไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมอีกเลย ก่อนที่จะออกเดินทาง พวกเขาได้ส่งจดหมายถึงครอบครัวบอกว่า เราจะกลับมาประมาณวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ แต่แล้วไม่นานหลังจากนั้น พวกเขาก็ขาดการติดต่อไปอย่างไร้ร่องรอย สองสัปดาห์ต่อมา ทีมค้นหาจึงถูกส่งขึ้นไปที่ภูเขา ซึ่งมีหิมะลึกถึงระดับอก และสิ่งที่พวกเขาพบกลายเป็นหนึ่งในคดีที่ลึกลับที่สุดในศตวรรษ เซมยอน โซโลตารอฟ ซี่โครงหักห้าซี่ ทรวงอกยุบ และลูกตาหายไปทั้งสองข้าง รียูดมิลล่า ไม่มีลิ้น ไม่มีลูกตา ซี่โครงหักกว่าสิบซี่ อเล็กซานเดอร์ โคเลวาตอฟ มีรอยฟกช้ำที่คอและใบหน้า แต่ไม่มีบาดแผลภายในที่ชัดเจน ที่สำคัญ เสื้อผ้าบางชิ้นยังมีรังสีเบต้าอยู่ในระดับสูงกว่าปกติ รัฐบาลของสหภาพโซเวียตในเวลานั้น ระบุในรายงานอย่างเป็นทางการว่า สาเหตุการตายมาจากการตายโดยธรรมชาติที่ไม่สามารถระบุได้ กว่า หกสิบ ปีผ่านไป คำถามยังคงอยู่ พวกเขาหนีอะไรกันแน่ในคืนนั้น ภัยธรรมชาติ โครงการอาวุธลับ หรือเกิดจากบางสิ่งที่มนุษย์ไม่ได้ทำ